สนับสนุนโดยหอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ ท้าทายทุกอุปสรรค Ford Ranger ใหม่ บ้านเก่าบ้านใหม่ก็เย็นได้ด้วยระบบบ้านเย็นตราช้าง นวัตกรรมที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
มาที่ประเด็นทางเศรษฐกิจนะครับไปที่เรื่องของคำตัดสินของศาลเยอรมันนี่นะครับที่ระบุออกมาว่ากองทุนรักษาเสถียรภาพทางการเงินไม่ขัดต่อกฎหมายเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับตรวจสอบจากคุณเทพกิจครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณเทพกิจครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผลออกมาแบบนี้ถือว่าเป็นเชิงบวกใช่ไหมครับ
ก็ถือว่าเป็นเชิงบวกนะครับทั้งตลาดหุ้นไทยและก็ตลาดหุ้นทั่วโลกเลยนะครับหลังจากที่วันนี้นะครับศาลเยอรมนีเนี่ยมีคำวินิจฉัยออกมานะครับว่าทางเยอรมนีเองนะครับสามารถที่จะลงสัตยาบันรับรองสนธิสัญญานะครับในเรื่องของการจัดตั้งกองทุนกลไกรักษาเสถียรภาพของยุโรปหรือว่ากองทุน
ครับ
ESM ได้นะครับและขณะเดียวกันก็สามารถลงนามนะครับในสนธิสัญญากำหนดกฎเกณฑ์ด้านงบประมาณได้เช่นเดียวกันตราบใดที่สามารถรับประกันได้นะครับว่าจะไม่มีการเพิ่มความเสี่ยงทางการเงินให้กับเยอรมนีในกองทุน ESM ตัวนี้นะครับโดยปราศจากความเห็นชอบจากสภาพูดง่ายๆครับว่า แม้ว่าวินิจฉัยแล้วว่า สามารถที่จะตั้งกองทุนนี้ขึ้นมาได้แต่ยังไงก็ตามถ้าหากว่ามีความสุ่มเสี่ยงอะไรเกิดขึ้นก็จะต้องผ่านความเห็นชอบจากสภาของเยอรมนีก่อนนะครับโดยศาลระบุด้วยนะครับว่าเงื่อนไขหนึ่งในการอนุมัติให้ลงสัตยาบันก็คือการเพิ่มภาระหนี้นะครับกับเยอรมนีถ้าหากว่าเกินกว่า 190,000 ล้านยูโรหรือว่าประมาณ 244,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐจะต้องได้รับการอนุมัติจากสภาผู้แทนราษฎรก่อนนะครับก่อนหน้านี้รัฐบาลเยอรมนีก็มีความเชื่อมั่นแหละครับว่าศาลจะไม่มีคำวินิจฉัยที่เป็นการขัดขวางการจัดตั้งกองทุน ESM ตัวนี้นะครับตามแผนของยุโรปหลังจากที่การดำเนินงานของกองทุนนี้ค่อนข้างล่าช้าไปจากแผนเดิมที่กำหนดไว้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ และหลังจากที่มีคำอนุมัติอย่างนี้ออกมานะครับก็ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับไม่เว้นแม้ประเทศไทยเลยนะครับที่ตอนนี้ปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับอย่างวันนี้ครับตลาดหุ้นไทยปรับสูงขึ้นนะครับทำนิวไฮในรอบ 16 ปีเลยทีเดียวนะครับโดยมาแตะอยู่ที่ 1,259.96 จุดนะครับก็ขานรับที่ศาลรัฐธรรมนูญเยอรมนีอนุมัติการให้สัตยาบันรับรองการตั้งกองทุน ESM ตัวนี้ครับก็ระหว่างชั่วโมงการซื้อขายนะครับดัชนีปรับตัวต่ำสุดอยู่ที่ 1,252.62 จุด และปิดตลาดในระดับสูงสุดนะครับที่ 159.96 จุด วันนี้ปรับเพิ่มขึ้นนะครับสูงถึง 11.64 จุดเลยทีเดียวครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับนอกเหนือจากตลาดหุ้นไทยแล้วยังมีตลาดหุ้นอื่นๆนะครับทั้งเอเชียและยุโรปนะครับที่ตอนนี้ปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับไล่ไปเลยครับจากตลาดหุ้นของเอเชียนะครับนิกเกอิของญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 152 จุดนะครับขณะที่ Straits Times ของสิงคโปร์บวกขึ้นมา 13.26 จุดนะครับฮั่งเส็งฮ่องกงนะครับบวกขึ้นมา 217.51 จุดมาอยู่ที่ 2075.39 จุดนะครับแล้วก็เวสเต็ดไต้หวันบวกขึ้นมา 85.32 จุดนี่แหละครับ ขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับอันนี้เป็นตลาดฟิวเจอร์นะครับหรือว่าตลาดล่วงหน้านั่นเอง ที่มีการเปิดซื้อขายในระหว่างวันนะครับบวกขึ้นมาได้ถึง 63 จุดนะครับอยู่ที่ 13,356 จุด S&P 500 นะครับอยู่ที่บวกขึ้นมา 7.10 จุด แล้วก็ NASDAQ นะครับบวกขึ้นมาถึง 18 จุดครับ สอดคล้องกับตลาดหุ้นยุโรปนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับอันนี้ก็เป็นตลาดล่วงหน้าเช่นเดียวกัน FTSE 100 ลอนดอนนะครับปรับบวกขึ้นมา 16 จุด DAX เยอรมนีบวกขึ้นมา 64 จุด แล้วก็ CAC 40 ปารีสนะครับบวกขึ้นมา 23.50 จุดนี่แหละครับ ก็ถือว่าทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับปรับพุ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวก นะครับขณะเดียวกันเนี่ยหลายคนนะครับหลังจากที่มีคำวินิจฉัยตัวนี้ออกมาแล้วก็มีมุมมองค่อนข้างหลากหลายแล้วครับบางคนก็บอกว่าการที่ศาลเยอรมนีมีคำวินิจฉัยออกมาอย่างนี้ถือว่าเป็นการซื้อเวลาหรือเปล่าอาจจะเป็นไปตามทิศทางของตลาดที่มีการคาดการไว้แต่ระยะยาวนะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขค่อนข้างยาวนานนะครับอย่างวันนี้ครับทางรองคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับอาจารย์สมประวินมันประเสริฐนะครับบอกว่า ภาพรวมของความเสี่ยงจากปัจจัยยุโรปนะครับก็อาจจะลดลงขณะเดียวกันเนี่ยยังลดความกังวลเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาระยะกลางและก็ยาวของกลุ่มประเทศยุโรปลงได้นะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับกลุ่มประเทศยุโรปเนี่ยแน่นอนว่าคงจะไม่จบโดยเร็ววันนี้นะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาอยู่ดีสอดคล้องนะครับกับทางเลขาธิการสมาคมธนาคารไทยคุณธวัชชัยยงกิติกุลนะครับที่บอกว่ายุโรปเองกำลังอยู่ในภาวะที่ยากลำบากเพราะต่างก็ฝากความหวังไว้ที่เยอรมนีนะครับถ้าหากว่าเยอรมันปล่อยให้ยุโรปล่มสลายหรือว่าไม่สามารถใช้เงินยูโรได้เนี่ยก็จะทำให้การชำระหนี้มีปัญหาโดยเฉพาะประเทศที่เป็นลูกหนี้ที่จะใช้เงินสกุลใดๆในการชำระหนี้นะครับแต่ท้ายสุดก็เชื่อว่าเยอรมนีคงต้องมีเงื่อนไข ให้ประเทศตัวเองเนี่ยช่วยเหลือตัวเองได้บ้างนะครับขณะที่อีกท่านหนึ่งครับทางกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์คุณกนิกาชริตอาภรณ์นะครับบอกว่าปัญหาหนี้ในยุโรปและสหรัฐยังคงยืดเยื้อนะครับโดยมาตรการต่างๆที่ออกมาในขณะนี้เป็นการซื้อเวลาเท่านั้นเองนะครับให้การแก้ไขปัญหายืดระยะเวลาออกไปอีกแตกต่างจากการแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจของไทยในตอนปี 2540 หรือว่าวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับที่เวลานั้นประเทศไทยเองต้องยอมลำบากมากๆนะครับแต่ก็ออกจากปัญหามาได้ซึ่งก็ ส่งผลกระทบนะครับน้อยลงมาตามลำดับนะครับเมื่อระยะเวลาผ่านเลยไปแต่พอเกิดกรณีนี้กับทางยุโรปเองผลกระทบวิกฤตหนี้ในยุโรปนะครับคาดว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้แนวโน้มสินเชื่อก็ยังชะลอตัวลงมานะครับโดยเฉพาะภาคการส่งออกที่ชะลอตัวลงรวมไปถึงราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่ราคาอาจจะลดลงได้ครับ ขณะเดียวกันครับย้อนกลับมาที่บ้านเรานะครับวันนี้กระทรวงพาณิชย์นะครับก็ถึงคาที่จะต้องแถลงผลงานในรอบ1ปีเช่นเดียวกันแล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็มีการพูดถึงมาตรการดูแลค่าครองชีพนะครับรวมไปถึงราคาสินค้าเกษตรและก็มีการพูดถึงหลายเรื่องนะครับอย่างเรื่องของภาวะเงินเฟ้อแหละครับที่บอกว่าทางกระทรวงพาณิชย์เองก็พยายามที่จะออกมาตรการที่จะควบคุมเงินเฟ้อไม่สูงจนเกินไปนะครับที่จะสะท้อนจากราคาสินค้าและบริการนะครับรวมไปถึงมีการ ออกมาตรการดูแลค่าครองชีพนะครับแล้วก็การยกระดับราคาสินค้าเกษตรการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพและผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่สากลนะครับมีการผลักดันการส่งออกครัวไทยสู่ครัวโลกนะครับรวมไปถึงการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกทางการค้าที่สำคัญนะครับมีการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเต็มรูปแบบในอีก2ปีเศษๆข้างหน้าด้วยนะครับโดยผลงานในรอบ1ปีเนี่ยแม้ว่าบางประเด็นจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่ทางรัฐมนตรีพาณิชย์บุญทรงแต่ขออภัยครับบุญทรงแต่ริยาภิรมย์เนี่ยบอกว่าในภาพรวมแล้วนะครับก็ทำให้ประชาชนและก็เกษตรกรทั่วประเทศมีความพอใจในเรื่องของ ราคาสินค้านะครับที่ไม่สูงจนเกินไปรวมไปถึงมีการยกระดับราคาสินค้าเกษตรและก็มีการดูแลปัญหาค่าครองชีพอย่างเป็นธรรมด้วยนะครับขณะเดียวกันครับวันนี้ครับหลังจากที่มีการพูดถึงหลายเรื่องแล้วหนึ่งในเรื่องหนึ่งที่ไม่พ้นนะครับที่จะต้องพูดถึงก็คือเรื่องของการส่งออกนั่นเองที่แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐบาลนะครับโดยรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีคลังกิติรัตน์ ณ ระนองออกมายืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าการส่งออกปีนี้ของไทยคงจะไม่ขยายตัวสูงถึง 15% ต่อปีนะครับแต่วันนี้ในมุมของรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยบอกว่ากระทรวงพาณิชย์เองยังไม่ปรับเป้าหมายการส่งออกในปีนี้ที่ตั้งเป้าไว้ 15% อย่างแน่นอนนะครับเพราะบอกว่าตัวเลขที่ขยายตัว 15% ต่อปีเนี่ยเป็นเป้าหมายของการทำงานนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันให้ทุกฝ่ายทำงานอย่างเต็มที่คงไม่ใช่การคาดการณ์นะครับโดยกระทรวงพาณิชย์เองก็จะเดินหน้าหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงทางภาคอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยผลักดันตัวเลขการส่งออกให้อยู่ในเกณฑ์ดีได้นะครับส่วนแผนงานของกระทรวงพาณิชย์ในปีหน้านะครับบอกว่ายังคงให้ความสำคัญกับการยกระดับราคาสินค้าเกษตรแล้วก็การดูแลค่าครองชีพโดยจะใช้การประกาศโครงสร้างราคาสินค้าให้มากขึ้นนะครับก็บอกว่าเช่นเดียวกับที่เคยดำเนินการในส่วนของราคาหมูแล้วก็ไข่ไก่นะครับรวมถึงจะดำเนินการทุกอย่างด้วยความโปร่งใสมากยิ่งขึ้นครับ กลับมาที่เรื่องของค่าผ่านทางด่วนนะครับอันนี้อาจจะเป็นข่าวร้ายสักหน่อยนะครับแต่เป็นในอนาคตเพราะว่ามีสัญญาณมาครับว่าล่าสุดเนี่ยที่เขาจะมีการตกลงค่าขึ้นทางด่วนใหม่นะครับในปีหน้าแว่วๆมาบอกว่าอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นค่าทางด่วนอีกประมาณ5 บาทต่อ1คันเลยทีเดียวนะครับดูนี้ครับทางผู้ว่าการการพิเศษแห่งประเทศไทย อัยณัฐ ถิ่นอภัยนะครับบอกว่าวันที่1กันยายนปีหน้านะครับจะครบกำหนดที่จะต้องมีการปรับค่าผ่านทางระบบทางด่วนขั้นที่1และก็2ตามเงื่อนไขในสัญญาที่ได้ทำไว้กับบริษัททางด่วนกรุงเทพหรือว่า BECL นะครับที่ได้รับสัมปทานโครงการและก็บอกว่าจะมีการปรับค่าผ่านทางทุกๆ5ปีตามดัชนีผู้บริโภคจนกว่าสัญญาสัมปทานจะหมดนะครับที่ยังเหลืออีกประมาณ8ปี ตอนนี้เนี่ยแม้ว่ายังไม่มีการพิจารณานะครับแต่ เขาบอกว่ามีสัญญาแล้วเหมือนกันนะครับว่าอาจจะต้องมีการเจรจากันใหม่เพราะว่าตามสัญญาเนี่ยจะต้องมีการเจรจากันล่วงหน้า6เดือนก่อนที่จะมีการประกาศอัตราใหม่ซึ่งก็คาดนะครับว่าจะมีการเจรจาอย่างเป็นทางการกับทาง BECL ได้ในเดือนมีนาคมปีหน้านะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับทางบริษัททางด่วนกรุงเทพจำกัดมหาชนเนี่ยได้ออกมาระบุนะครับว่าหลังจากการคำนวณตามดัชนีผู้บริโภคแล้วเนี่ยก็คาดว่าอัตราค่าผ่านทางใหม่ที่จะปรับเพิ่มขึ้นวันที่1กันยายนปีหน้าก็คาดนะครับว่าจะขยับขึ้นมาขั้นต่ำเนี่ยคือพูดง่ายๆเลยว่าขั้นต่ำเลยจริงๆนะครับคันหนึ่งเดิมทีอยู่ที่ประมาณคันละ45บาทจะต้องเพิ่มอีก5บาทนะครับนี่ก็เป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่ใช้ทางด่วนในเวลานี้รวมไปถึงในอนาคตข้างหน้านี้แหละครับส่วนประเด็นอื่นๆในรอบวันนะครับมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
เลขาธิการกสทช.ฐากร ตันทสิทธิ์เผยขณะนี้มีผู้เข้ามายื่นขอรายละเอียดเงื่อนไขการประมูลใบอนุญาตให้บริการหรือ license 3G 2.1 GHz แล้ว 10 ราย ซึ่งกสทช.จะชี้แจงรูปแบบต่างๆทั้งหมดให้ทั้ง 10 รายในวันที่ 14 กันยายนนี้ผู้บริหาร CP เชื่อรัฐบาลจะป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วมพื้นที่เศรษฐกิจทั้งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้งนิคมอุตสาหกรรมต่างๆได้แต่ในส่วนพื้นที่การเกษตรคาดได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมซึ่งรัฐบาลต้องให้ความช่วยเหลือพร้อมคาดในอนาคต 10-20 ปีไทยอาจประสบวิกฤตทางด้านอาหารเช่นเดียวกับประเทศจีนกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเตรียมพร้อมรองรับค่าจ้าง 300 บาทใน 70 จังหวัดจี้สวัสดิการจังหวัดทั่วประเทศจับเข่าคุยภาคธุรกิจในพื้นที่เก็บข้อมูลปัญหาและข้อเสนอแนะนำเสนอที่ประชุมใหญ่ 24 กันยายนนี้ลูกค้าแคลิฟอร์เนียว้าวนับร้อยคนพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคบุกยื่นข้อเรียกร้องขอให้แคลิฟอร์เนียว้าวรับผิดชอบต่อผู้บริโภคที่เสียเงินแล้วไม่ได้ใช้บริการหากไม่แก้ไขพร้อมเดินหน้าแจ้งความกองปราบปรามข้อหาฉ้อโกงและฟ้องเป็นคดีผู้บริโภคให้ชดใช้ค่าเสียหาย
อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเต็มรูปแบบนะครับจะเกิดขึ้นอีก 2 ปีเศษๆข้างหน้านะครับหรือว่าปี 2558 ถ้าหากว่าเป็นปีคริสตศักราชนะครับก็อยู่ที่ปี 2015 นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้มีสัญญาณข่าวลือมาเหมือนกันครับว่าอาจจะต้องเลื่อนไปอีก 1 ปีครับ รอบรู้รับมือ AEC สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย ข่าวนี้ออกมาจากทางเลขาธิการอาเซียนเลยนะครับดร.สุรินทร์ พิศสุวรรณเนี่ยบอกว่าแผนการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับหรือว่า AEC เต็มรูปแบบเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องเลื่อนออกไปอีก 1 ปีนะครับจนถึงสิ้นปี 2558 นะครับเพราะว่าบางประเทศยังไม่มีความพร้อม โดยดร.สุรินทร์เนี่ย พูดระหว่างที่เข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีพลังงานอาเซียนที่กรุงพนมเปญนะครับบอกว่าทางรัฐมนตรีคลังอาเซียนได้ขอให้ทางดร.สุรินทร์เองเนี่ยเลื่อนการเปิด AEC ในการประชุมที่เพิ่งจัดขึ้น และตัวดร.สุเรนเองก็จะเสนอแนวคิดนี้นะครับให้กับบรรดาผู้นำของชาติสมาชิก พิจารณาในการประชุมสุดยอดที่จะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวหนึ่งนะครับที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับถ้าหากว่าเลื่อนออกไปอีก1ปีเนี่ยผลกระทบที่เกิดขึ้นรวมไปถึงโอกาสที่ตอนแรกเรามองไว้เนี่ยอาจจะต้องขยายออกไปอีกนะครับแล้วก็อาจจะต้องกลับมาทบทวน ว่าจะต้องมีการเตรียมรับมือยังไงต่อไปอีกนะฮะขณะเดียวกันครับวันนี้ครับทางสคบประเทศไทยเนี่ยบอกว่าได้ร่วมมือกับประเทศในอาเซียน สร้างแนวทางการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับใน 10 ประเทศ โดยล่าสุดเนี่ย ได้เตรียมทำตราสัญลักษณ์รับรองสินค้าและบริการให้กับลูกค้าทุกประเทศที่จะได้รับการชดเชยด้วยนะครับ ทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลนะครับบอกว่าเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคในประเทศอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ มีข้อสรุปร่วมกันนะครับว่าทุกประเทศจะกำหนดมาตรฐานสินค้าและบริการ โดยมีเป้าหมายนะครับเพื่อให้สามารถคุ้มครองผู้บริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับประเทศไทยนะครับตกลงจะใช้วิธีการออกตราสัญลักษณ์รับรองสินค้าและบริการที่ผ่านเงื่อนไขของสคบนะครับโดยสินค้าหรือบริการที่ ได้รับเครื่องหมายนี้จะต้องทำประกันภัยเพื่อสามารถรับผิดชอบหรือว่าชดเชยค่าเสียหายให้กับลูกค้าได้ทันทีนะครับถ้าหากว่ามีการพิสูจน์ว่าสินค้าหรือว่าบริการเหล่านั้นเนี่ยส่งผลกระทบด้านลบกับผู้บริโภคนะครับโดยระหว่างนี้นะครับได้มีการเปิดรับผู้ประกอบการให้มาขอตราสัญลักษณ์ที่ว่านี้แล้วนะครับโดยล่าสุดสมาคมผู้ค้าทองก็ติดต่อเข้ามานะครับขณะที่บริษัทประกันภัยที่เข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยก็คือบริษัททิพยประกันภัยและก็บริษัทเมืองทันประกันภัยนะครับ โดย ทางรัฐมนตรีวรวัฒน์เนี่ยบอกอีกว่าสินค้าหรือว่าบริการที่ได้รับตราสัญลักษณ์นี้นะครับจะต้องรับผิดชอบผู้บริโภคทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะซื้อจากประเทศใดก็ตามใน10ประเทศอาเซียนขณะที่ประเทศอื่นๆในอาเซียนก็ได้กลับไปประชุมเพื่อกำหนดแนวทางดูแลผู้บริโภคนะครับคล้ายๆกับที่สคบไทยกำหนดด้วยนะครับแล้วก็จะมีการแจ้งความคืบหน้าให้กลับมาทราบอีกทีหนึ่งครับ
วันนี้เองนะครับผมเรียนว่าเรากำลังจะเข้าสู่อาเซียนปี 58 นะครับตอนนี้เรามีมาตรการตกลงร่วมกันระหว่างอาเซียนครับว่าเมื่อเข้าสู่อาเซียนแล้วเนี่ยเราจะมีมาตรการเยียวยาข้ามแดน ที่สินค้าเนี่ยนะครับไม่ว่าเป็นสินค้าไทยก็ตาม หรือคนไทยไปซื้อสินค้าของต่างประเทศก็ตามนะครับเมื่อเกิดเหตุเนี่ยก็สามารถเยียวยา เรียกร้องเยียวยา ร่วมกันได้เราจะมีเครือข่ายเชื่อมโยงถึงในแต่ละประเทศนะครับแล้วก็มีข้อมูลที่แลกเปลี่ยนกัน อาจจะไม่ร้องเรียนในไปซื้อสินค้าที่เวียดนามแล้วนะครับได้รับความเสียหายอาจจะแจ้งไปยังทางประเทศไทยประเทศไทยก็ตรวจสอบให้แล้วก็ลิงก์ไปยังทางประเทศเวียดนามให้นะครับแล้วก็ถ้าสินค้าใดเนี่ยที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับไม่รับผิดชอบต่อผู้บริโภคอาจจะมีระบบที่ในการที่แอนตี้หรือแบนสินค้าชิ้นนั้นเลยนะครับห้ามจำหน่ายในกลุ่มอาเซียน
ครับและเพื่อเป็นการเตรียมรับมือ AEC เต็มรูปแบบในปี 2558 นะครับต้องไม่พลาดเวทีเสวนางานนี้นะครับเป็นงานเสวนาฉลองครบรอบ 12 ปี Nation TV นะครับด้วยเวทีสัมมนา 12 เวที หนึ่งในนั้นก็คือเวที AEC Blueprint Update นะครับเพื่อที่จะเตรียมรับมือการเป็นฐานตลาดเดียวกันทั้ง 10 ประเทศอาเซียนนะครับก็มีคำถามกลับมานะครับว่าพร้อมหรือยังกับกฎหมายกฎเกณฑ์ระเบียบรวมไปถึงการปรับปรุงเนี่ยว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับต้องไม่พลาดงานเสวนาขออภัยครับงานเสวนางานนี้นะครับจะจัดขึ้นวันที่ 21 กันยายนนี้เวลาบ่ายโมงตรงที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนานะครับสามารถติดต่อสำรองที่นั่งได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 023383677 ครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะประงกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉัตรสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ